สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับเวลา หกโมงเย็นนะ หกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับอ่ะมีเลขอะไรบ้างก็มาจดเอานะครับอ่าครับตามนี้เลยนะอ่าครับ วันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮานอยปกติหรือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ออกทุกๆวันเวลา หกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่ง เด่นวันนี้มีศูนย์ หนึ่ง สองนะ เน้นที่หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับจดเอานะ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสองก็สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองจดไปนะครับจดไปนะ ครับ จดไปครับ จดแล้วยังครับจดแล้วยัง ครบแล้วเนาะ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดหนึ่งกับสองนะ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะหนึ่งกับสองที่จัดไว้นะครับ ศูนย์อ่าเอาไปพิจารณาก่อนนะครับศูนย์นะ อ่าก็ตามนี้นะครับจดทันอยู่เนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับช่วงเย็นนะอ่าหกโมงนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ